ภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆบางคนเขาทำบุญได้มากนะ แต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทำเอาหน้าเฉยๆผู้แทนเขาเอาเงินมาไปทีละสิบ ล้านมาหาซื้อเสียง เขาไม่ได้หวังเอาชาติหน้าดอกเขาบอกมันไม่มี แต่บุคคลเช่นนั้นทำบาปก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีมีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทำด้วยเหตุนี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปันธา